วันนี้โค้ชมี สาม นิสัยนะครับที่ถ้าคุณมี สาม นิสัยนี้แล้วนะชีวิตคุณจะไม่ก้าวหน้าไปไหนสักทีแล้วจะอยู่ที่เดิมแบบนี้ตลอดไป สาม นิสัยที่ว่านั้นคืออะไรคุณต้องดูคลิปคลิปนี้ครับ ใช่ครับอย่างที่โค้ชบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามีอยู่ สาม นิสัยครับที่จะทำให้คุณชีวิตไม่เจริญก้าวหน้าและไม่ไปไหนสักทีนะคุณลองสำรวจตัวคุณเองดูนะครับว่าคุณมี สาม นิสัยนี้หรือเปล่านิสัยแรกนะครับคือทัศนคติของการแพ้ครับหมายความว่าเวลาคนเราเจอเรื่องอะไรหรือเจอสิ่งที่จะต้องเผชิญมักจะคิดว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับชีวิตฉันถ้าคุณคิดแบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับบอกเอาไว้เลยครับว่าสัญญาณไม่ดีมาแล้วครับเพราะมันเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าชีวิตคุณจะอยู่แบบเนี้ยแบบเดิมตลอดไปมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเจอเรื่องอะไรที่มันท้าทายหรือเจอเรื่องอะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นมาในชีวิตครับคุณก็จะรู้สึกว่ามันเกินความสามารถของคุณถ้าคุณคิดแบบนี้นะครับคุณเตรียมตัวเอาไว้เลยนะครับว่าสัญญาณมันไม่ดีแล้วครับสำหรับคุณนิสัยที่สองนะครับคือคิดว่าตัวเองนั้นโอเคอยู่แล้วครับหมายความว่าฉันเนี่ยโอเคอยู่แล้วชีวิตฉันก็เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วและก็เป็นคนที่ไม่ยอมขวนขวายหาความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมหรือพูดง่ายคือไม่รู้จักพัฒนาตัวเองครับผมแน่นอนครับว่าชีวิตบางคนอาจจะสบายอยู่แล้วหน้าที่การงานอาจจะโอเคอยู่แล้วรายได้เพียงพอใช้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าชีวิตคุณโอเคแบบนี้อยู่แล้วนะครับมันจะทำให้คุณไม่พัฒนาตัวเองครับและแน่นอนครับโลกมันก้าวหน้าขึ้นทุกวันครับถ้าคุณอยู่กับที่เดิมคุณไม่ฝึก skill ใหม่ๆนะครับชีวิตคุณก็จะตกยุคไปเรื่อยๆเรื่อยๆและแน่นอนถึงวันหนึ่งครับไอชีวิตที่คุณบอกว่าโอเคโอเคอยู่แล้วคุณก็จะไม่โอเคครับและนิสัยที่สามครับคือต้องยอมแลกอะไรบางอย่างมาครับหลายคนไม่ยอมแลกอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างครับหลายคนครับอยากจะสำเร็จในชีวิตอยากจะมีหน้าที่การงานที่ดีอยากจะร่ำรวยเงินทองครับแต่ไม่ยอมแลกครับคุณรู้ไหมครับว่าคนที่เขาสำเร็จในชีวิตเขาผ่านอุปสรรคมาแล้วเขาผ่านปัญหานานาประการมาแล้วกว่าเขาจะสำเร็จได้เขาต้องทุ่มเทเวลาจำนวนมหาศาลนะครับเขาต้องเสียสละเวลาส่วนตัวของเขาต้องเสียสละเวลาที่ควรจะอยู่กับครอบครัวเพื่อไปแลกเอามาซึ่งความสำเร็จหรือความเจริญก้าวหน้าในชีวิตแล้วเขาค่อยเอาความสำเร็จนั้นมาปนเปื้อหรือมาดูแลครอบครัวเขาภายหลังครับแต่หลายคนครับอยากสำเร็จแต่ไม่ยอมแลกอะไรเลยครับไม่ยอมแลกแม้กระทั่งเอาเวลาส่วนตัวไปหาความรู้เพิ่มไปพัฒนาตัวเองเพิ่มไปหารายได้เพิ่มแบบนี้แหละครับถ้าคุณเป็นแบบนั้นอยู่นะครับคุณจะไม่ไปไหนชีวิตคุณจะอยู่กับที่เดิมแล้วคุณเชื่อไหมล่ะครับว่า เก้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกใบนี้ครับอยากได้ความสำเร็จครับแต่อยากได้ความสำเร็จแบบสบายๆโดยไม่ต้องแลกซึ่งโค้ชบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีครับถ้าคุณอยากเป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนบนของโลกใบนี้คุณต้องแลกอะไรบางอย่างมาเสมอครับคุณลองย้อนกลับไปย้อนดูประวัติคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนบนโลกใบนี้เลยครับทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องแลกอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จในชีวิตของเขาครับถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับผมกดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้เลยนะครับชื่อช่อง YouTube ก็มีเหมือนกันนะครับชื่อช่องว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ไอ จี TikTok ไลน์ แอดตามนี้เลยนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับจะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้โค้ชขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์